ดอกสีงามค่ะ ปลาเนี่ย มองนี่ที่สองดอกพี่น้อง เห็ดแดงกำลังดอกกำลังงามงามงามพี่น้อง
วันนี้หอดเนื้อกินลืมเอาลงหนูนะ กินนะเนี่ย
พี่น้องมื้อนี้พามาเก็บเห็ด มาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเห็ดออก ยินข่าวว่าเห็ดออกพี่น้อง เห็ดอีหยังบุญ แถวนี้มันเห็ดอีหยังบุญพี่น้อง ซื้อเสียมใหม่มา ทีมงานเก่าเฮานี่แหละพี่น้อง ซื้อเสียมใหม่มานี่เฮาแต่สิมาใส่งานแรกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกออก ทีมงานเก่าเฮานี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากิน หาเก็บเห็ด แต่ว่าเห็ดปวกเฮาตะออกนี่มันสิหายากจักหน่อยพี่น้อง
ว้ายายหลี มันกันน่ะนี่ มาแม่ยายหลี
โอ้ย เห็ดหยังล่ะอยู่
เห็ดเผิ้งหวาน
โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน นี่ ปวดแต่เขามา โอ้ย อ่อนซ้อนคักแต่พี่น้องมึงนี่ นี่ ปาด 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 เอา หมานแล้วพี่น้อง หมาน หมาน หมาน
เอาไปยืนอยู่หั่นผู้นั้นนะ
นี่ นี่พี่น้องละ เคลียร์บาดเดียว
เคลียร์บาดเดียว
ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน นี่ นี่ พี่น้องมึงนี่
อยู่ในใต้ใบ
โอ้ย เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดง ปาด
เออ วางไหนเท้า
คือดอกงามคักเตะ คือดอกงามคักเตะพี่น้อง โอ้ โอ้ อันนี้อยากเฒ่าเนาะ อันนี้อยากเฒ่า
อ่ะแล้ว
โอ้ย
ดอกนี้สวยงาม
เอา พี่น้อง โอ้ยล่ะ แล้วบางแน่ล่ะ
อันนี้นะ อันนี้เป็นดอกสีดำ
โอ้ย พี่น้องแล้วคืองามคักเตะ
เปล่ามาหลาย แอร์เคลียร์ให้แม่ แอร์เคลียร์
โอ้ย เห็ดเผิ้งเขาขี้พี่น้อง ปาด มาดอกงามคักเตะ ขาบักใหญ่ โอ้ยล่ะ โอ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงเขากี้เห็ดเพิงเขากำจ้า
ไม่น้อยไปทางไหนล่ะบ้า
โอ้ยนี่ดอกหนึ่งละนี่
ดอกอยู่ใกล้ๆกัน
จ้ะนี่
ไม่เห็นนี่
มันดำ ฝนก็เป็นตกลิ้นจักหน่อยพี่น้อง ฝนก็สีลิ้นลิ้น
ว้ายเอิ้นเพิ่นแน่
ตาเป็นหยุ่งเป็นไงอยู่ ตาเลี้ยวบ่เห็นมันมืดพี่น้อง มันต้องไปแบบ ไปฟ้าวบ่ได้ต้องค่อยๆไปพี่น้อง ตอนเขามาใหม่ๆอู้ยหลายคัก มันถือกหม่องมันบ่หม่องหันมันหม่องมันเกิดบ่ยวน เนาะ อันนี้เห็ดอะไรนี่ขาวๆนี่ เห็ดปวกหรือเห็ดอีหยังยวน เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดไตเบีย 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 อุ้ยกระรอก อุ้ยกระรอกพี่น้อง โอ้ กระรอก หางขาวๆ โอ้ปลาอุดมสมบูรณ์เนาะ กระรอกนี่กระแตขาวๆนี่ยวน หางขาวๆ หางงามงาม แล่นตะปะตะปะไป อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
ว่ามันเห็ดอันนั้น ว่างามอยู่ว่ามันเห็ดอันนี้ ข้างหน้ามันสวนบ่มี
เข้าไปบ่ เข้าไปทางคุณบ่
จ้าเป็นแฟน
ไปได้ไป เห็ดอะไร อ่ะเดี๋ยวหาจักหน่อยกันเด้อพี่น้องยังนี่พี่น้อง เฮ็ดอีหยังคืองามสิ จ้ะ ไป โอ้ สิออกน้ำหอมย่างเลยพี่น้อง เห็ด โอ้ยพี่น้องล่ะอยู่เป็นแป้นเป็นแป้น ล่ะ ดอกสีงามค่ะ นี่ดอกนี้ นี่พี่น้องนี่ ปลาเนี่ย มันมีที่สองดอกพี่น้อง เห็ดแดงกำลังดอกกำลังงามงามงามพี่น้อง หอมย่างหน่อย แต่เก่ามันออกดีเด้หอมย่างหน่อย หอมหน่อยน้อย ลาอยู่บ่
มาตอนน้ำหนอง
สร้างว่าเถอะ
เอิ้นกันนะแอะแอะเอิ้นกันนะ
เฮาย่างไปน้ำกลนเพิ่นบ่บัน หลงกันแล้วพี่น้องเฮาจะเข้าป่า
ไปตั้งจังซั่น
โอ้นี่พี่น้อง เห็ดปวก ป้าเห็ดปวกพี่น้อง จ้ะ แต่ว่าจะเฒ่าเนาะ เห็ดปวก นี่เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิง ที่ดู
เก็บเล่นอยู่รอนี่
แต่ว่าดอกอันน้อยๆเนาะ
มันดอกบ่ใหญ่
เออมันดอกบ่ใหญ่ เห็ดละโงกเหลืองหน่อย อัน เห็นเนาะ เห็นเพิ่นเขาเจ้าเก็บแต่อยู่แถวนี้แหละเห็ดละโงกอยู่หั่น เห็ดละโงกหน่อย มันสิออกทั่วไปได้แอะ มันสิออกอยู่แถวนี้แหละแถวป่าหญ้า ว่า เห็ดหยัง เห็ดละโงกน้อยบ่ โอ้ ก็ย้อนเพิ่นย่างอยู่แถวนี้เพิ่นได้เนาะ แต่ว่ามันบ่ออกเป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่แต่เพิ่นได้ เพิ่นได้เป็นถุงบักใหญ่
แต่มันเด็ก เราต้องเก็บทั่วไปนะ เทื่อละดอก มันดอกน้อย มันดอกน้อย มันก็หายากจักหน่อย ต้องย่างหลายๆรอบ แต่ว่ามันดอกเหลืองมันก็น่าสิเห็นอยู่เนาะ มันเป็นตาหาง่ายอยู่ อ่ะ ลองหาซอยแหน่พี่น้องเอ้ย ตาบ่ดี ผู้เขาเจ้าตาดีย่างหลบไปหลบมากะพ้ออยู่ เห็ดละโงกดอกน้อยหน่อย จะแม่นเห็ดละโงกพันธุ์อีหยังเนาะ ดอกน้อยคัก ดอกน้อยน้อยตะเปาะ นี่ขี้ไก่เดือน บางคนเขาเจ้าก็กินได้เนาะ นี่ขี้ไก่เดือนพี่น้อง มันกินได้อยู่ แต่ว่าคนบ่นิยมกิน